เคยสงสัยไหมว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แห่งแรกของโลกหน้าตาเป็นยังไง ย้อนกลับไปปี 1994 ที่ London มีคาเฟ่ชื่อ Cyberia เปิดตัวขึ้นมา ถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ให้คนทั่วไปได้ลองใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะ ที่นั่นไม่ได้มีแค่กาแฟหอมๆ แต่ยังมีคอมพิวเตอร์ Apple ไม่กี่เครื่อง ให้คนเข้าไปลองออนไลน์เป็นครั้งแรก ๆ ด้วย ตอนนั้นความเร็วเน็ตแค่ 64 Kbps เองนะ ซึ่งถ้าเทียบกับสมัยนี้ที่เร็วเป็นกิกะบิตก็คือช้าแบบสุดๆ แต่สำหรับคนยุคนั้นมันตื่นเต้นและแปลกใหม่มากๆ Cyberia กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งนักธุรกิจ นักเรียน นักท่องเที่ยว ได้สัมผัสโลกดิจิทัลเป็นครั้งแรก และยังจุดกระแสให้มีอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เกิดขึ้นทั่วโลกในเวลาต่อมา จะว่าไปมันก็เหมือนประตูบานเล็กๆ ที่พาเราเข้าสู่ชีวิตที่ออนไลน์ตลอดเวลาเหมือนทุกวันนี้เลยล่ะ แล้วคุณล่ะ ยังจำครั้งแรกที่ตัวเองได้ลองเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไหม หรือคิดว่าก้าวใหม่ของโลกดิจิทัลครั้งต่อไปจะเป็นอะไรนะ เรื่องน่ารู้มีอีกเพียบ กดติดตาม Brain Snack ไว้ดูได้เลยนะ